ค่ำคืนที่คนไทยทั้งประเทศแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองกลายเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ลูกหนังซีเกมที่เจ็บปวดและสะเทือนอารมณ์ที่สุดเกมที่เริ่มต้นด้วยความหวังความฝันและความมั่นใจกลับจบลงด้วยน้ำตาความผิดหวังและคำถามมากมายที่ยังคงดังก้องอยู่ในหัวของแฟนบอลทุกคนไทยออกนำเวียดนามก่อนถึง สองถึงศูนย์ ภาพความสำเร็จเหรียญทองและการชูถ้วยเหมือนอยู่ตรงหน้าแต่ทุกอย่างกลับพังทลายลงภายในเวลาไม่กี่สิบนาทีเมื่อเวียดนามยิงแซง สามถึงสอง คว้าเหรียญทองไปต่อหน้าต่อตาทิ้งให้ทีมชาติไทยต้องยืนมองด้วยความเอ จ๊อบปวดแบบยากจะอธิบาย เกมนี้ถูกขนานนามทันทีว่าเป็นไฮไลท์ช็อกโลกไม่ใช่เพราะคุณภาพฟุตบอลที่ต่ำแต่เพราะมันสะท้อนความผิดพลาดซ้ำซากความไม่เป็นระบบและสภาพจิตใจที่เปราะบางของทีมไทยในช่วงเวลาสำคัญที่สุดเริ่มต้นเกมทีมไทยเล่นด้วยความดุดันมั่นใจและมีวินัยเกมรุกไหลลื่นการเคลื่อนที่ของผู้เล่นทำให้แนวรับเวียดนามปั่นป่วนแฟนบอลไทยเริ่มส่งเสียงเชียร์ด้วยความหวังว่าครั้งนี้เราจะไม่พลาดอีก ประตูแรกของไทยเหมือนปลดล็อกทุกอย่างความกดดันที่แบกมาเหมือนถูกยกออกจากบ่านักเตะเล่นง่ายขึ้นกล้าครองบอลกล้าเล่นเกมรุกมากขึ้นเวียดนามเริ่มแสดงอาการลังเลเสียจังหวะและดูเหมือนจะตั้งหลักไม่ถูกก่อนที่ประตูที่สองจะตามมาเสียงเฮดังลั่นความฝันถึงเหรียญทองซีเกมเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆหลายคนเริ่มพูดถึงการล้างแค้นการกลับมาทวงศักดิ์ศรีและการประกาศว่าไทยยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน แต่ฟุตบอลไม่เคยปราณีใครที่ประมาทและนี่คือบทเรียนราคาแพงอีกครั้งเมื่อเกมเริ่มเปลี่ยนจังหวะโดยที่ทีมไทยไม่รู้ตัวจากการเล่นอย่างมีระบบกลายเป็นการถอยลงไปรับมากเกินไปการครองบอลลดลงความผิดพลาดเล็กๆเริ่มเกิดขึ้นทั้งการจ่ายบอลพลาดการยืนตำแหน่งที่ไม่ชัดเจนและการสื่อสารในแนวรับที่เริ่มรวน เวียดนามที่โดนกดดันมาตลอดกลับได้แรงฮึดจากประตูตีไข่แตกลูกยิงที่เหมือนปลุกทุกอย่างให้ตื่นขึ้นทันทีความมั่นใจของเวียดนามพุ่งสูงในขณะที่ความมั่นใจของไทยเริ่มสั่นคลอนเกมเริ่มเปลี่ยนมืออย่างชัดเจนไทยเริ่มเล่นด้วยความกลัวกลัวเสียกลัวพลาดและกลัวซ้ำรอยเดิม ประตูตีเสมอ สองถึงสอง คือจุดที่ทุกอย่างพังลงแบบแทบไม่เหลือชิ้นดีสนามทั้งสนามเหมือนถูกแช่แข็งนักเตะไทยหลายคนเริ่มมีสีหน้าตื่นตระหนกการตัดสินใจช้าลงการเคลื่อนที่ไม่สัมพันธ์กันเกมที่เคยเป็นของไทยกลับกลายเป็นของเวียดนามโดยสมบูรณ์ และแล้วฝันร้ายที่สุดก็เกิดขึ้นประตูชัย สามถึงสอง ของเวียดนามลูกยิงที่ไม่ใช่แค่ทำลายสกอร์แต่ทำลายหัวใจของแฟนบอลไทยทั้งประเทศเสียงเฮงฝั่งตรงข้ามดังสวนกับความเงียบงันของฝั่งไทยน้ำตาของนักเตะไทยหลายคนไหลออกมาทันทีเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น คำว่าชวดทองอาจฟังดูสั้นแต่ความหมายของมันหนักหนาสาหัสกว่านั้นมากเพราะมันคือการพลาดซ้ำซากในเกมสำคัญมันคือความล้มเหลวที่ไม่ควรเกิดขึ้นในระดับนี้และมันคือคำถามใหญ่ต่อโครงสร้างฟุตบอลไทยว่าเรากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ หลายคนตั้งคำถามถึงแท็กติกทำไมเมื่อขึ้นนำถึง สองถึงศูนย์ ถึงเลือกถอยลงไปตั้งรับทำไมไม่รักษาเกมในแบบที่ถนัดทำไมไม่มีการแก้เกมที่ชัดเจนเมื่อเวียดนามเริ่มกลับมาและทำไมสภาพจิตใจของนักเตะถึงพังง่ายขนาดนี้ทั้งที่อยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบทุกอย่าง ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่แพ้ในสนามแต่แพ้ในความคิดแพ้ในวินัยและแพ้ในสภาพจิตใจมันสะท้อนปัญหาที่ฝังรากลึกในฟุตบอลไทยมานานตั้งแต่ระดับเยาวชนการพัฒนาโค้ชระบบการแข่งขันไปจนถึงการปลูกฝังทัศนคติในการเล่นเกมใหญ่ เวียดนามในวันนี้ไม่ได้ชนะเพราะโชคแต่ชนะเพราะความเชื่อมั่นความฟิตความมีวินัยและการไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้ายในขณะที่ไทยกลับหยุดเล่นทั้งที่เกมยังไม่จบความแตกต่างเล็กๆเหล่านี้แหละที่ตัดสินชะตาของเหรียญทอง เสียงวิจารณ์หลังเกมดังสนั่นทั้งจากแฟนบอลผู้เชี่ยวชาญและอดีตนักเตะหลายคนบอกตรงกันว่านี่คือความล้มเหลวที่ไม่เป็นท่าเพราะมันไม่ได้เกิดจากความเหนือกว่าของคู่แข่งอย่างเดียวแต่เกิดจากการทำพลาดของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำถามคือหลังจากนี้เราจะทำอย่างไรจะปล่อยให้ความพ่ายแพ้ครั้งนี้กลายเป็นแค่ดราม่าอีกหนึ่งตอนหรือจะใช้มันเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่สุดในการยกเครื่องฟุตบอลไทยอย่างจริงจังไม่ใช่แค่เปลี่ยนโค้ชไม่ใช่แค่โทษนักเตะแต่ต้องมองลึกไปถึงโครงสร้างทั้งหมด นักเตะหลายคนยังอายุน้อยพวกเขายังมีอนาคตแต่อนาคตนั้นจะไปได้ไกลแค่ไหนขึ้นอยู่กับระบบที่พวกเขาอยู่ถ้ายังปล่อยให้ความผิดพลาดเดิมๆเกิดขึ้นซ้ำๆต่อให้มีพรสวรรค์แค่ไหนก็ยากจะก้าวไปสู่ระดับที่สูงกว่า สำหรับแฟนบอลความเจ็บปวดครั้งนี้อาจต้องใช้เวลานานกว่าจะเยียวยาได้แต่ในความเจ็บปวดนั้นก็ยังมีความหวังหวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะไม่สูญเปล่าหวังว่าคนที่มีอำนาจตัดสินใจจะกล้ารับความจริงและกล้าเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง เกมนี้จะถูกพูดถึงไปอีกนานในฐานะหนึ่งในเกมที่ไทยใกล้เหรียญทองที่สุดแต่กลับพลาดอย่างไม่น่าให้อภัยและมันจะเป็นเครื่องเตือนใจว่าฟุตบอลไม่มีคำว่าแน่นอนจนกว่าจะสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้าย ด่วนไฮไลท์ช็อกโลกไทยนำเวียดนาม สองถึงศูนย์ โดนเวียดนามยิงแซง สามถึงสอง ไม่ใช่แค่ข่าวด่วนในค่ำคืนนั้นแต่เป็นสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ที่สุดว่าหากยังทำกันแบบนี้ความล้มเหลวจะยังคงตามหลอกหลอนฟุตบอลไทยต่อไปไม่รู้จบและเหรียญทองที่แฟนบอลรอคอยก็อาจยังคงเป็นเพียงความฝันที่เอื้อมไม่ถึงต่อไปอีกนาน